สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเรียกว่า e-commerce กันนะคะ e-commerce ไม่ใช่แค่การขายของออนไลน์อีกต่อไป แต่ครอบคลุมตั้งแต่การผลิต การจัดจำหน่าย การตลาด ไปจนถึงการขนส่ง โดยใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเป็นสื่อกลาง ทำให้เราสามารถซื้อขายกันได้ทุกที่ทุกเวลา ไร้ขีดจำกัดเรื่องระยะทางค่ะ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือ การผลิต การจัดจำหน่าย การตลาด การขาย และการขนส่งสินค้าและบริการ ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถติดต่อกันได้ทุกที่ ทุกเวลา วิวัฒนาการของ e-commerce ในยุคแรก ปีคริสต์ศักราช 1960 เริ่มจากระบบ Electronic Data Interchange ที่ใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลทางธุรกิจ โดยบริษัทต่างๆนำคอมพิวเตอร์มาใช้ เช่นการออกใบแจ้งหนี้ ใบเบิก กำหนดการจัดส่ง หรือใบสั่งซื้อ ข้อมูลธุรกรรมจะถูกส่งต่อโดยอัตโนมัติ ในปีคริสต์ศักราช 1994 อินเทอร์เน็ตและเว็บเบราว์เซอร์พัฒนา ทำให้การค้าออนไลน์เติบโตอย่างรวดเร็ว สามารถทำงานได้อย่างสะดวกและหลากหลาย ทำได้ง่ายและเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้กว้างขวาง ต่อมา เกิดรูปแบบธุรกิจ B2C และ B2B ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าและความเสถียรให้กับระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ รูปแบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ B2B กลุ่มธุรกิจกับกลุ่มธุรกิจด้วยกัน B2C กลุ่มธุรกิจกับผู้บริโภค B2G กลุ่มธุรกิจกับหน่วยงานภาครัฐ C2C ผู้บริโภคกับผู้บริโภคด้วยกันเอง G2C การให้บริการหน่วยงานภาครัฐแก่ประชาชน สินค้าและบริการใน e-commerce สินค้าในพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แบ่งเป็น สินค้าที่จับต้องได้ เช่น เสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าดิจิทัล เช่น เพลง ซอฟต์แวร์ ภาพยนตร์ และบริการ เช่น การจองตั๋วเครื่องบิน การจองที่พักโรงแรม การจองตั๋วคอนเสิร์ต กระบวนการซื้อสินค้าและรูปแบบรายได้ของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เริ่มจากการค้นหาและเลือกสินค้าที่สนใจ จากนั้นชำระเงินและเลือกวิธีจัดส่งตามต้องการ ด้านผู้ขายจะจัดส่งสินค้าและมีบริการหลังการขาย สุดท้ายผู้บริโภคสามารถประเมินสินค้าเพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้อื่นค่ะ ธุรกิจแบบดั้งเดิม vs e-commerce ข้อแตกต่างที่ชัดเจนเลยนะคะ คือ ธุรกิจดั้งเดิมอาจจะให้บริการที่เห็นหน้ากัน และสร้างความเชื่อมั่นผ่านพนักงาน แต่ e-commerce เน้นที่ความสะดวกสบาย รวดเร็ว และใช้งบประมาณต่ำกว่าค่ะ แถมยังสามารถเก็บข้อมูลพฤติกรรมลูกค้าได้แม่นยำกว่าด้วยค่ะ เทคโนโลยีการวิเคราะห์ข้อมูลผู้บริโภค และสิ่งที่ทำให้ e-commerce ทรงพลังมากในปัจจุบันก็คือเทคโนโลยีข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็น transaction logs การบันทึกการเข้าชมเว็บไซต์ cookies การที่ช่วยจดจำตัวตนและสิ่งที่ลูกค้าชอบ Web mining การค้นหาความสัมพันธ์ของพฤติกรรมลูกค้ามหาศาล รวมไปถึงการใช้ AI มาวิเคราะห์เพื่อเสนอสินค้าที่ตรงใจเรามากที่สุดนั่นเองค่ะ สรุปได้ว่า e-commerce คือหัวใจสำคัญของธุรกิจยุคใหม่ที่ไม่ได้มีแค่การซื้อขาย แต่คือการใช้เทคโนโลยีมาทำความเข้าใจลูกค้าให้ดีขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมของ e-commerce ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ